แจกสูตรวิธีทำข้าวมันไก่แบบง่ายครับบอกเลยสูตรนี้ข้าวเป็นเม็ดสวยทำง่ายครับไก่เนี่ยเนื้อนุ่มหอมมากๆเลยครับน้ำซุปนะครับจะมีความเป็นสไตล์จีนๆนะครับน้ำจิ้มก็ทำง่ายนะครับสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะครับโดยเริ่มจากการต้มไก่นะครับผมตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยบุบหยาบๆลงไปนะครับจากนั้นตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับนะแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับเป็นน่องแล้วก็สะโพกนะครับจากนั้นตามด้วยอกไก่นะครับอกไก่ผมลอกหนังแยกไว้นะครับจากนั้นเนี่ยเติมเหล้าจีนลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็เติมเกลือนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะต้มนะครับประมาณ5นาทีแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้20นาทีนะครับจากนั้นเนี่ยพอไก่เนี่ยครบเวลา20นาทีก็มาตักขึ้นได้เลยนะครับนะเนื้อไก่ก็จะนุ่มนะครับนะแบบนี้เลยนะจากนั้นน้ำซุปก็เก็บไว้ได้เลยนะครับนะเราสามารถนำไปใช้หุงข้าวหรือว่าทำเป็นน้ำซุปเสิร์ฟข้าวกับข้าวมันไก่ก็ได้ผมจะเติมน้ำแล้วก็พริกไทยแล้วก็เคี่ยวต่อเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็มันไก่นะครับนำมาเจียวเอาน้ำมันนะครับเพื่อให้ได้น้ำมันไก่แบบแท้ๆนะครับเจียวให้แห้งแบบนี้เลยแล้วก็ใส่ขิงลงไปนะครับผัดกับน้ำมันไก่แบบนี้นะครับผมจะเจียวขิงเนี่ยให้มีกลิ่นหอมเลยจากนั้นเนี่ยผมจะใส่น้ำลงไปนะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับนะแล้วก็เคล็ดลับของผมนะครับใส่ผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีลงไปนะครับอันนี้ก็คือใส่ไปได้เลยนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มนะวันนี้หุงเยอะนะครับก็ใส่ประมาณ 5-7 ช้อนนะครับก็ชิมรสดูแล้วก็ใส่ข้าวนะครับลงไปนะครับเพราะว่า ข้าวเนี่ยเราไปซาวแล้วนะตัวผงปรุงรสเนี่ยมันมีเครื่องเทศต่างๆอยู่แล้วนะครับนะซึ่งสามารถนำมาใช้ข้าวมันไก่ได้แล้วก็เราก็แค่นำไปหุงนะครับผมใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแบบนี้เลยครับก็หุงตามเวลาที่กำหนดนะครับใส่น้ำก็คือตามที่เราหุงข้าวปกตินะครับก็จะได้ข้าวเม็ดสวยๆแบบนี้น่ากินน่ากินนะครับถ้าใครอยากได้สีสวยๆนะครับอาจจะเติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงสีข้าวก็จะเข้มขึ้นครับน้ำจิ้มนะครับผมใช้เต้าเจี้ยวนะครับใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับจากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับซีอิ๊วดำอันนี้เป็นอย่างดีนะครับก็คือจะไม่มีกลิ่นฉุนนะใส่ลงไปปุ๊บก็เติมมะนาวนะครับถ้าใช้ทำขายก็อาจจะเติมแค่น้ำส้มสายชูอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ผมใช้2อย่างนะครับใส่ขิงนะครับพริกขี้หนูกระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปนะครับนะก็ความเผ็ดหรืออะไรต่างๆก็ปรับได้ตามชอบนะครับจากนั้นผมจะปั่นให้เข้ากันเลยนะครับพอทุกอย่างเข้ากันเนี่ยเราจะมาชิมรสอีกทีนะครับถ้ายังไม่เปรี้ยวเติมเปรี้ยวถ้ายังไม่เค็มเติมเค็มนะครับถ้ายังไม่หวานเติมหวานได้เลยนะครับนะถ้ายังไม่เผ็ดก็ปั่นพริกเติมลงไปได้นะครับนะแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับจากนั้นเนี่ยไก่เนี่ยก็มาหั่นเป็นชิ้นๆใส่จานแบบนี้ได้เลยครับถ้าใครจะเสิร์ฟเป็นเซตนะผมจะใส่แบบเป็นจานแบบนี้นะครับแล้วก็ข้าวเนี่ย เราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็มีน้ำซุปมีน้ำจิ้มต่างๆนะครับฮะแล้วก็เห็นไหมครับว่าเม็ดข้าวของเรานะครับเป็นเม็ดสวยนะครับอร่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญหอมมากกินกับน้ำจิ้มแล้วร้อนอร่อยฟินๆนะครับไปลองทำดูนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ